กู้เงินทางแชททางไลน์ไม่มีสัญญาก็ฟ้องได้ แต่ถ้าลูกหนี้ผิดนัดเจ้าหนี้จะทวงทางแชททางไลน์หรือทางโซเชียลมีเดียได้หรือไม่ เรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับ สวัสดีครับวันนี้คุณก็มาอยู่กับผมทนายเบิร์ตในช่องกฎหมายใกล้ตัวเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับเราได้ทำคลิปกันไปว่าการกู้ยืมเงินทางแชททางไลน์ ถ้าไม่มีสัญญาไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือเนี่ย ก็สามารถฟ้องร้องได้แต่ปัญหาตรงนั้นอ่ะมันจบไปละ <laughs> ปัญหาต่อไปที่มันเกิดก็คือเมื่อยืมกันแล้วเนี่ยลูกหนี้ไม่ชำระหนี้เหตุที่ผมได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็เพราะว่าช่วงนี้ผมได้ดูข่าวนะครับมันมีอยู่ข่าวหนึ่งนะที่มีคนสองคนทะเลาะกันใช่ไหมครับแล้วก็มีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลกันไปแต่อีกคนนึงนะครับกลับโพสต์ขึ้นมาหรือว่าไป แสดงข้อความมานะครับลงในโซเชียลมีเดียรู้สึกว่าจะเป็น IG นะครับ ว่าให้ชำระหนี้เขาด้วย และหนี้ดังกล่าวเนี่ยเป็นหนี้ตามคำพิพากษาผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะมีคนเข้าใจผิดอยู่หรือเปล่าว่าหนี้ตามคำพิพากษาเราสามารถไปทวงทางโซเชียลมีเดียทางไลน์ทางเฟซหรือแม้กระทั่งไปคอมเมนต์ภายใต้โพสต์ใน IG ของคนอื่นได้หรือเปล่า หนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ประเภทไหนไม่ว่าจะเป็นหนี้กู้ยืมหนี้ละเมิดหนี้ไม่ชำระค่าสินค้าหนี้ใดๆก็แล้วแต่แม้กระทั่งการใช้สิทธิ์ทางศาลเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับ การทวงให้เขาชำระหนี้เนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะทวงหนี้ในโซเชียลมีเดียได้นะครับโซเชียลมีเดียสมัยนี้คนก็สามารถเข้าถึงได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Face IG Twitter TikTok ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มแบบไหนเนี่ยต่างก็เข้าอยู่ในความหมายของคำว่าสาธารณะด้วยกันทั้งนั้นนะครับ และการทวงหนี้ในโซเชียลมีเดียหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราอาจจะผิดกฎหมายคราวนี้ผมก็คงต้องพูดถึงกฎหมายอาญาบ้างแล้วเพราะว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าโทษของมันเป็นโทษที่ใหญ่นะครับมันเป็นโทษอาญาการทวงหนี้ดังกล่าวเนี่ยเป็นการเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะทำให้เขาได้รับความอับอายถูกดูหมิ่นเกลียดชังนะครับซึ่งมันจะเข้าองค์ประกอบของความผิดฐานหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทอย่างเดียวยังไม่พอนะครับการลงโซเชียลมีเดียเนี่ยมันยังเป็นการนำข้อความนะครับเข้าไปสู่ในที่สาธารณะและมันยังคงค้างอยู่ข้างในนั้นเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโทษของมันเนี่ยหนักขึ้นกว่าการหมิ่นประมาทโดยทั่วไปซึ่งโดยทั่วไปตามประมวลกฎหมายอาญาก็คือการใส่ความต่อบุคคลที่3แต่ในกรณีทวงหนี้เนี่ยจะไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์เพราะพรบคอมพิวเตอร์นั้นได้แก้ไขล่าสุดแล้วว่าการทวงหนี้สำหรับบุคคลที่ไม่ได้ประกอบกิจการทวงหนี้หรือไม่ได้มีอาชีพทวงหนี้เนี่ย ข้อความดังกล่าวที่ทวงหนี้ไปไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็เข้าใจอยู่ว่าพรบคอมพิวเตอร์หัวใจสำคัญของเขาก็คือการลงข้อความอันเป็นเท็จหรือข้อความที่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นเนี่ยลงในคอมพิวเตอร์ส่วนการทวงหนี้ทำให้เขาอับอายถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังเนี่ยก็ไปว่ากันในส่วนของการหมิ่นประมาทนะครับ การหมิ่นประมาทเนี่ยเมื่อได้โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทลงในสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับสิ่งที่ควรระวังต่อไปก็คือสิงมือไวเพื่อนโพสต์ปุ๊บเราไลค์ตามเราแชร์ตามอันนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับ อยากจะเตือนสติกันไว้ก่อนว่าให้ดูนิดนึงว่าเขาโพสต์เรื่องอะไร การกดไลค์กดแชร์แม้วันนี้มันจะไม่มีคำพิพากษาฎีกาออกมาเป็นบรรทัดฐานก็ตามแต่ว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเราก็อย่าไปทำดีกว่า เพราะมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้สนับสนุนหรือแม้ว่าบางแนวความคิดเนี่ยจะบอกว่าการกดไลค์การกดแชร์หรือว่าการลงไปคอมเมนต์บางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การติชมการแสดงความคิดเห็นโดยจิตที่เป็นธรรม แม้จะเป็นแนวคิดหรือว่าวิถีทางที่เราจะนำไปต่อสู้คดีได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีอย่าเป็นคดีดีกว่าจริงไหมครับ เอาละครับวันนี้เป็นเรื่องราวสั้นๆแต่ว่าใกล้ตัวแล้วก็ช่วงนี้ เป็นช่วงที่เห็นข่าวๆนึกขึ้นได้ก็อยากจะมาเตือนสติกันว่าก่อนทำอะไรก็ตั้งสติให้ดีๆโดยเฉพาะการกระทำลงในสื่อโซเชียลมีเดียมันทั้งส่งผลต่อเราผู้ที่โพสต์ลงไปและผู้ที่เราพาดพิงด้วยนะครับและที่สำคัญมันยังคงค้างและเป็นหลักฐานที่จะมาทำร้ายหรือว่ามาทำให้เราเนี่ยเป็นคดีความได้ยังไงก็ฝากเตือนสติกันไว้ด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าโห กฎหมายสมัยนี้คุ้มครองลูกหนี้เหลือเกินไม่คุ้มครองเจ้าหนี้เลยใช่ไหมครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามทวงหนี้นะครับการทวงหนี้ก็อาจจะเป็นวิธีการที่เขาใช้โดยทั่วไป 1 โทรไปพูดคุยหรือไปทวงหนี้กับตัวเขาแนะนำอีกสักนิดนึงนะครับว่าตามพรบทวงหนี้เนี่ยเราไม่สามารถทวงหนี้กับคนอื่นได้นะครับอย่าลืมเช็คด้วยว่าปลายสายของเราเนี่ยเป็นลูกหนี้เราหรือเปล่าเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นญาติพี่น้องเขาไม่ได้นะครับต้องทวงกับตัวลูกหนี้ของเรา 2 และการทวงหนี้ก็สามารถทวงหนี้ได้วันละครั้งและก็มีระยะเวลาจำกัดก็คือว่าทวงหนี้ในเวลาราชการและก็ไม่เกิน 2 ทุ่มในวันธรรมดา เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับว่านอกจากที่เราให้เขายืมเงินไปแล้วการทวงหนี้ก็อยากให้ใช้ความระมัดระวังนะครับไม่ว่าเราจะเสียเงินไปแล้ว ลูกหนี้ไม่คืนไปทวงหนี้ยังถูกเขาฟ้องอีกมันจะเจ็บใจเป็นครั้งที่2นะครับ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราใช้สิทธิ์ทางศาลแล้วเราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไปคือไปสืบหาทรัพย์สินของจำเลยแล้วก็ดำเนินการยึดทรัพย์บังคับคดีทำตามขั้นตอนกฎหมายดีกว่านะครับกฎหมายฉบับนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเข้าข้างลูกหนี้หรือว่าคุ้มครองลูกหนี้จนเกินสมควรแต่ว่ามันก็มีเหตุของมันอยู่นะครับว่าสมัยก่อนมีการทวงหนี้ที่ละเมิดสิทธิลูกหนี้เกินสมควรจึงทำให้เจ้าหนี้ในยุคหลังพรบนี้มีผลบังคับใช้เนี่ยก็ลำบากไปตามกันก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจเจ้าหนี้ทุกคนนะครับขอให้ได้รับชำระหนี้และให้มีสติในการทวงหนี้ไม่ละเมิดกฎหมายไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ได้รับการชำระหนี้ทุกรายนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นเพจกฎหมายใกล้ตัวหรือว่าจะเป็นช่องกฎหมายใกล้ตัวใน YouTube ก็แล้วแต่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ